สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย ตามธรรมดาแล้วก็คือเขาก็จะไว้ดูดฝุ่นทั่วๆไปนะครับแบบนี้นะครับเนี่ย แต่วันนี้ผมจะมาดัดแปลง สำหรับดูดน้ำได้นะครับเนี่ยน้ำแบบนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าบางทีน้ำมันอาจจะหกตามพื้นหรือว่าตามซอกที่ว่าเราไม่สามารถ ตักออกได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย มาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์ของเราก็ต้องมี อ่านี่นะครับข้องอ ข้องอเอ่อหกหุนสองตัวนะครับแล้วก็มีเอ่อเอ่อท่อ หกหุนต่ออีกหน่อยนะครับ แล้วก็มีเมจิก แล้วก็อันนี้ต้องมีถังสีนะครับถ้าผู้ชม มีถังลูกใหญ่วันนี้ก็เอาลูกใหญ่นะครับ แล้วก็มีสายยางสายยางแล้วแต่เราชอบขนาดไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มีค้อนแล้วก็มีมีด แล้วก็มีกาว อันนี้กาวแท่งนะครับแต่ผู้ชมไม่มีก็ใช้ กาวยางก็ได้นะครับอ่ะมาดูวิธีทำกันเลย อ่านี่เดี๋ยวเราต้อง แกะฝาตัวนี้เอามาก่อน อันนี้เอ่อต้องเอาเมจิกมา วงนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเจาะ เดี๋ยวด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ สักประมาณเท่านี้ แล้วก็ ด้านนี้อีกนะครับ นี่ครับประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราก็เอามีดไปแหลมเจาะนะครับ อ่านี่นะครับได้มาหนึ่งอันแล้ว นี่เราก็เจาะอีกด้านหนึ่ง อ่านี่นะครับออกมาแล้วสองอัน ต่อจากนั้นเราก็เอา อันนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้หลวมเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะใช้กาวปะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อ่านี่นะครับ ต่อจากนั้นเราก็เอากาว เอากาวอันนี้นะครับอุด ทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวรอไว้ให้มันแข็งนะครับแล้วเดี๋ยวเรา มาต่อกันอีกนะครับ อ่านี้กาวก็แข็งแล้วนะครับอ่าจากนั้นเราก็เอา สายยางสายยางเนี่ยก็ต้องต่อท่อ พี วี ซี แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอามาเสียบแบบนี้นะครับ แล้วเอ่อทางที่เราจะดูดน้ำนะครับเราก็ต้องเอาท่อ พี วี ซี เอ่อกะว่า ให้ลงไปเกือบถึงก้นถังแบบนี้นะครับ เอามาใส่ใส่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยว เอ่อตรงนี้ตรงนี้เรา ก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ นี่ ต่อสายอันนี้ผมเอาสายมาต่อเพราะว่าเอ่ออันเนี้ยมันจะได้ต่อพอดีนะครับ อ่ะนี่เราก็ต่อแบบนี้นะครับ นี่ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้ว เราก็เอาถังมาปิดปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาค้อนตอกเพื่อให้มันสนิทนะครับ อ่ะจะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราก็มีสาย มีสายดูดอันนี้เราก็สามารถดูดน้ำได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดลองดูกันเลย อันนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยว สมมุติว่าน้ำมันเนี่ยมันมันหกอยู่ตามพื้นหรือว่าตามที่ว่าเราไม่สามารถตักออกได้นะครับอ่ะมาดูเลย นะครับ นะครับเห็นไหมดูดแรงเลยนะ อ่าเห็นไหมครับ โอ้ยถังบีเลยมันดูดแรงไป อ่ะเรามาดู ดูน้ำด้านในนะครับ นี่เห็นไหมครับ สามารถดูดน้ำได้ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดู อ่าในเครื่องอ่าดูดฝุ่น เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับเอ่อตัว ตัวกรองนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีน้ำไม่เปียกน้ำเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อย่างนี้ยังปกติอยู่นะครับเพราะว่าน้ำอ่ะเขาหลักการทำงาน คือว่าเออเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเขาจะดูด ดูดเอ่ออากาศออก แล้วก็ อันนี้น้ำก็ดูดดูดเสร็จ จะต่อท่อลงไปเอ่ออยู่ก้นถังนะครับแล้วตรงเนี้ยเขาก็จะดูดลมออกก็น้ำมันจะอยู่ก้นถังมันก็จะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธี อ่า ทำที่ดีแบบถ้าสมมุติว่า ถ้าเราเอาอันนี้ไปดูดเลยไม่ได้นะครับไฟช็อตเราก็ต้องดัดแปลงเป็นแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ